โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อ้า เจ็บแล้ว เขาผูกสมอเรือยังไงวะเนี่ย เขาผูกสมอเรือยังไงอ่ะ แมว รอจุฬา ตัวไหน เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
กูแล้วมีใครไม่รู้
อ้าว
ถึง
ทำไมคนเดียวนะ
ใช่
<laughs> ชิงสมอเรือ
พาไปเหี้ย
ฮะ ชิงไม่เป็นแป๊บนึงนะหาก่อน
ฮัลโหลมาทำอะไรครับเนี่ย
อะไร
มาทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไร
ไม่บอก
ตกใจหมดเลยนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะโดนเสิร์ฟซะละ
จะเคลียร์
โซนเลยครับ
วุ้ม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  ไปด้วยไปด้วย
ไปทำอะไรมาน่ะ
ดูเสื้อหนู
อืม เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่หนูจะถามหนูแค่ถามว่าเสื้อหนูสวยไหม
มันมีร้าน
หนูแค่ถามเฉยๆนะไม่มีอะไร หนูแค่ถาม ว่าเสื้อหนูสวยไหมทำไมไม่ตอบหมูล่ะ
สวย
สวยไหม
สวยครับ
อ่านว่าอะไรอ่ะเสื้ออ่านไม่ออกอ่ะอ่านว่าอะไรวะ
เออมองไกลๆไม่เห็นว่าลางๆอ่านว่าอะไรนะครับ
อ่านว่าอะไรอ่ะเกียวอ่านว่าอะไรอ่ะเกียว
ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ไอทิศอ่านว่าอะไรวะทิศ
ไม่รู้เห็นมาใหม่ก็เลยใส่เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
นี่ หวานเจี๊ยบ
เหรอติ๊กอ่านให้ฟังหน่อยดิข้ามองไม่ชัดว่ะ
คนนี้แฟน
นี่
เอ้ยเอ้ยคิมิโนโตริกานีนะกูชิมาโน
ชิมะเฮียอะไรอ่ะสัส
พี่ Happy Birthday นะอ๊อฟ
เดี๋ยว เอาใหม่
Happy Birthday นะ
วันเกิดใคร
เอ้าไม่ใช่วันเกิดพี่เหรอ
ไม่ใช่
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดเหรอ
ไม่ใช่วันเกิด
หนูนึกว่าวันเกิด กระเป๋าอะไรหนูมีของขวัญมาให้ด้วยคุณหนูนึกว่าวันนี้วันเกิดพี่ไง อ๋อ คุณเขาพูดกันแบบ ว่าเป็นวันเกิดพี่
ใครพูดอ่ะ
เพื่อนหนูอ่ะเพื่อนหนู
แค่เรารู้จักด้วยเหรอ
รู้จักพี่เขาบอกรู้จักพี่ เขาชื่อนุ่มนิ่มอ่ะ เขาบอกว่าวันนี้วันเกิดพี่หนูก็เลยเตรียมของขวัญมาให้
นุ่มนิ่มไหน
นุ่มนิ่มไหมเพื่อนหมูอ่ะ
ไอ้นุ่มนิ่มไอ้
ใช่
แนมประกอบว่าเปล่า
ไม่ใช่
แหนมเหรอ
คนละคน
ใช่บอกว่าวันเกิดพี่หนูเลยเตรียมของขวัญมาให้
ไอ้นั่นนะไอ้นุ่มนิ่ม
กระเป๋าอะไรอ่ะ เอ้
กระเป๋า1119ครับ
นี่ ของขวัญ
โห เราไปเอาจากไหน เราไปเอามาจากไหน
หนูไปซื้อมา
ซื้อทำไม
แล้วของขวัญไง เพราะเขาบอกวันเกิดพี่หนูเลยแบบ อยากให้ของขวัญไงไม่มีอะไรหรอกพี่เก็บไว้นะ วันเกิดพี่ไง แล้วพี่มีเรื่องอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่มีเรื่องอยู่ใช่ไหมสู้ๆนะ
คราวนี้มา
หนูให้ของขวัญวันเกิดเฉยๆนะ หนูไม่ได้ อะไรหนูให้ของขวัญเฉยๆหนูให้ของขวัญเฉยๆนะ
วันนี้ก็วันเกิดเราไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่วันเกิดหนู
ใช่เพื่อนพี่บอก เพื่อนพี่บอกว่าเป็นวันเกิดเราอ่ะ
มั่วแล้วเพื่อนพี่มั่วแล้ว
ไม่มั่ว
ไม่ได้โดดวันนี้ซะหน่อย ให้เข้าไม่ได้อีกให้ได้แอบให้
สรุปบนเสื้อเราอ่านว่าอะไร
ไม่อยากช่วยวะ คนนี้แฟน ไม่หนูเห็นมันมาใหม่แล้วหนูเลยใส่มา มันเพิ่งเข้ามาใหม่หนูเลยใส่มาเฉยๆแต่หนูก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีจริงอ่ะ
ครับ
วันนี้เราน่ารักจัง
ผมไม่น่ารักหนูก็ปกติเหมือนทุกวันเลยหนู ไม่น่ารักอ่ะหนูใส่เสื้อยืดกางเกงปกตินะ
ก็ปกติก็น่ารักอยู่แล้วหรือเปล่า
น่ารักก็น่ารักนะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อย่า ฮะ
หืม
อ๋อ
เราจะพูดว่าอะไร
ของขวัญหนู อย่าให้หายนะ
อืม จะเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
จะเก็บ รอดหรือเปล่า
รอด ไม่หายหรอก
แล้วพี่เป็นยังไงบ้างอะตีอะหนูได้ข่าวว่าพี่ตีไง
หืม
หนูไปสภามาแล้วลุงก็บอก
อืม นอนโรงพยาบาลกับรวมเกือบครึ่งชั่วโมงอะตีไม่ถึงนาที
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนทีอะ
หืม
ตอนทีเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติ ของพี่มีแต่ไม่มีอาวุธไงก็เล่นปกติ
ชนะหรือเปล่า
ไม่ครับ
<laughs>
<laughs>
สู้ๆนะ แล้วพี่มีอาวุธหรือยัง
อืม ไม่มี
แล้วพี่ซื้อดองเดียววุธไปทำไมดอง
ซื้อให้หัวเขียวข้างหลังนั่นไงเมื่อกี้เนี่ย
แหลมมานี่แหลมแหลม
บอ อะไรใครแอบอะไรอ่ะ
เอ้ยเหี้ย
เราเป็นไงบ้างล่ะ
หนูไปเที่ยวเอ้ยไม่ใช่เที่ยวดิหนูไปตีมาตีทุกวันเลยที่ต่างประเทศ เมื่อย
อืม
วันนี้โดนตุ้มบ้วย เหลือ5 นาทีหนูจบไปแล้วดีนะที่คุณหมอมาช่วยทัน ไม่งั้นหมูคง ไปแล้ว
โอ้ สู้ๆนะครับคนเก่ง
นะ อยู่ที่นู่นหนูรังแกทุกวันเลยถ้าหนูไม่พูดแล้วเขาก็ว่าหนู
อืมใครไม่กล้าว่าเราอะ
เพราะนั้นไง
เราไม่เป็นอะไรใช่ไหม
หนูไม่เป็นอะไร ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว
อืมแล้วก่อนหน้านี้เรา
เป็น
เป็นอะไรครับ
ก็เจ็บไหมหนูโดนตีทั้งวันเลยเอาคิดดูดิตอนที่จะมาที่นี่อยู่ที่นู่นหนูโคตรลำบากอยู่ที่นี่หนูมีลุงมีบ้าไง
อืม
คอยช่วยหนู
หนูเก่งที่สุดแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
มา
เรามานานหรือยัง
เพื่อนต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
หนูมาตอนที่ หนูทักไปไม่ได้ทักหนูถ่ายรูปหนูไม่ได้ทักนะ
อืมไม่ได้ทัก
ใช่หนูส่งรูปไปเฉยๆอ่ะ หนูไม่ได้ทัก
หนูไม่ได้ทักพี่ทักไง
ถ้าพี่ทักหนู
เราไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
หนูต่อ ไปที่นู่นเหรอ
ที่นู่นด้วยแล้วก็เมื่อกี้ด้วย
แล้วเมื่อกี้ถ้าหนูมาที่นี่อ่ะหนูก็มาแล้วก็ไปสภาเลยแล้วก็ไปอยู่กับลุง
อืมไปดื้อกับลุงมาเหรอ ไปดื้อกับลุงมาหรือเปล่า
ยาฮู ไม่ดื้อหนูไปฟังเขาจะตีกัน บีซีเขาจะตีกับเสียงไม่ได้
อืม
มัฟ
เราจะไปพักหรือยัง
ยัง ไม่แน่ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยแต่ต้องโดดโคม หนูหายเหนื่อยแล้ว ทำไมเขาดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ ใช่พี่แพทหรือเปล่าเนี่ยไม่เอา พี่กินอะไรหรือยัง
หืม
กินอะไรแล้วหรือยังนะ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ยาหิวไหม
ไม่ค่อยหิว เราหิวไหม
ไม่หิวแล้ว
เรามีข้าวไหมนะ
หนูมีเป็น10 จานเลย
หืมเราซื้อมาเหรอ
หนูขอมา หนูขอพี่บูมา พี่บูให้ข้าวหนูทุกวันวันละ10 จาน ให้ทุกวันเลย
วันนี้พี่รอเหรอ
พี่บูเป็นพี่ที่สภาแล้ว
หืม
หนูขอโทษหนูขอโทษ หนูขอโทษนะ
หืม
หนูขอโทษ
ขอโทษทำไม
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ พี่
หืม
หันหลังหน่อย ดูนู่นดิ นู่นน่ะ เห็นไหมตึกที่มีไฟอ่ะ สวยไหม
หืม
สวยเนาะ สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมาก พอตอนกลางคืนแล้วโคตรสวยเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
สวยอ่ะ สวยที่สุดเลย อืม อะ
เมื่อกี้เราทำอะไรอ่ะ
หื
หึ
ทำอะไรเบาเบาเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
เปล่า
หนูไม่ได้ทำอะไรแค่แต่นิดหนึ่ง
ไม่ทำอะไรหรอ
มับ ไม่ทำอะไรเลย
อืม